สวัสดีค่ะ วันนี้หลังบ้านอยู่ที่ ชุมชนป่าสงใหญ่ อำเภอตระการนะคะ เป็นป่าป่าสงวนแห่งชาติ เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่พ่อใหญ่รู้ไหม
เจ็ดร้อย
เนื้อที่ประมาณเจ็ด
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบไร่นะคะ แต่ว่าทุกทุกไปทุกระยะเป็นระยะระยะก็จะมีซอยทะลุ จะล้อมรอบด้วยลำ ลำเซใช่ไหมพ่อใหญ่ลำเซบกนะคะ
ลำเซบก
อันนี้หลังบ้านจะมาลองดูหาเห็ดกันนะคะ อ่าได้ข่าวแว่วๆว่ามีคน เก็บเห็ดไปขาย มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเห็น อ่าตอนเข้ามานี่มีมีรถ สวนออกไปนี่ก็จะได้อ่าเห็นเขาได้อยู่นะคะ เราอาจจะมาช้าไปแต่ก็ ไปรอลุ้นกันค่ะ ก็จะเจอไม่เจอนะคะ เจอแล้วนะคะ ดอกแรก อึบอึบอึบอืม
เห็ดขม ต้นเห็ดหยัง
อันนี้เห็ดเห็ดเพิ่งหวายเด้อ พ่อใหญ่เขาเรียกเห็ดเพิ่งหวาย อุ้ยใหญ่บิ๊กบิ๊กค่ะ ตายจ้า
เอา
ดูนะคะ เห็ดหายากมากเลยนะคะ อันนี้เห็ดเบบีนะคะ เห็ดเบบีก็เก็บนะคะ คุณผู้ชม
เบบีจากไมอามี่ป่ะ
<laughs> เบบีก็เก็บค่ะ ไปต่อค่ะสี่ เห็ดเบบี เบบีก็เอานะคะ เพราะว่ามันหายากมากเลย
วันนี้เราเข้ามารอบบ่ายนะครับเขาหนีไปหมดแล้ว
เขากลับหมดแล้วนะคะ
มันก็จะออกเบบีมา
เนี่ยกว่าจะเจอแต่ละดอกนะคะ <laughs> อันนี้ฝีมือพ่อใหญ่นะคะ จะเจอเห็ดเห็ดชนิดนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งคามนะคะ เอฟ ซี รสชาติจะอร่อย ก็ไม่กรุบมากแต่ว่าไม่มีรสขมนะคะ เจออีกแล้วนะคะ นี่เจ้าขาลาย อึบ ใหญ่บิ๊ก ตรงนั้นก็มีจ้า พี่ดูค่ะ โอ้ตรงนี้มีสามดอก อันนี้เห็ดหวายนะคะ อึบ อึบน่าโอเคจ้า สีดู นะคะ รวมๆกันไป คือ เห็ดคลามนะคะ เบบีอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี ดูเบบี อึบ นี่นะคะตัดตูด ตัดขา จะแล้ว เจอแล้ว เห็ดหวาย เนี่ยค่ะตรงนี้ก็มี สองสามดอกนะคะนี่ตรงนี้ก็มีน้องเกิดใหม่ อึบอุ้ย กระเด็นไปเลย อึ๊บ สวยๆเลยจ้า นี่พ่อใหญ่ฝีมือมากค่ะ สวยมาก นี่ค่ะใกล้จะพอแกงแล้วนะคะ เอฟ ซี เราเข้าป่านี้คิดว่าน่าจะพอแกงนะคะ เจ้าเบบี เบบีน้องเห็ดคราม ค่ะ ฝีมือพ่อใหญ่อีกแล้ว
นี่จะเป็นไงอย่างเดียวเลย
อันนี้เป็นเห็ดที่ราคาแพงนะคะ เอฟ ซี กิโลละหกร้อยบาทนะคะ เห็ดเพิ่งข้าว หวานมากแล้วก็กรุบกรุบมากนะคะ เอฟ ซี
อ้าวนี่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 เห็ดแร่ครับ
เละ เห็ดแหละ อุ้ยนี่ สุดยอดของเห็ดนะคะดอกใหญ่มากเลย
ทำไมดอกใหญ่เนาะ มันอยู่ใต้ใต้
เจออีกแล้วนะคะ น้องแอบซ่อนอยู่ อึ๊บอืออึ๊บอึ๊บ โอ้โห ดอกงามมากนะคะนี่ค่ะ เอฟ ซี ตัดรากไว้ สวยค่ะ
เข้า
ตัดขาด้วยพ่อใหญ่
ตัดหัว
ตัดขาไว้
เนี่ยตัดมือเราอ่ะ
เออ นี่ค่ะ จะกลับแล้วมาเจอ เหลือตาชาวบ้าน
นี่นี่ใช่ไหม
ใช่
เสียงอะไรเนี่ยคนเดินมา
ไม่ใช่ เสียงบูย เอฟ ซี
นี่อาจารย์
นี่ค่ะ เอฟ ซี จ๋าดอกใหญ่มาก อู้ขายาว อึ๊บนี่
ข้างหลังเก็บไปเลยนะ
เก็บไปเลย
ข้างๆเลย
เดี๋ยวดิพ่อใหญ่เดี๋ยว อู้ยขาใหญ่มากค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดู นี่นะคะ อึ๊บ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 
อืมจริงๆมาเจอตัวเดียวก็โอเคนะ
อืมสวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี พ่อใหญ่เก็บแล้วเหรอข้างหลัง
เจอแล้ว
อย่างเดียวโอ้ยนี่ไงนี่ไงพ่อใหญ่พ่อใหญ่ ล้มปางงางเลยค่ะ เอฟ ซี เพิ่มข้าว
นี่ไงตัวเล็กอ่ะโอ้
นี่พ่อใหญ่เสียเจออุ้ยขายาวด้วย
ดอกสวยเลย
นี่นะคะอุ้ยนี่ เอฟ ซี ดู พ่อใหญ่มาเจอ
นี่อยู่นี่น่าจะสองดอก
คณะผู้ใหญ่บ้านกับคณะลูกบ้านอุ้ยหักหมดแล้ว
โอ้นี่ เยอะมากเลยเนาะ นี่
พ่อใหญ่ตัดตีมันหน่อย
ตัดไหม
ตัดตัด
โอ้มันเยอะอย่างเงี้ย
ตัดเลย
เหนียวเนาะไม่น่าต้องตัดเอา ให้ยุง
ไม่ไม่ก็ให้ก็ให้ทิ้งเชื้อไว้ในป่าไง
ทะลึ่ง อืมเล็กๆเอาเหรอ
อืม แล้วพ่อแต่พ่อใหญ่ตัดเป็นตาย่านจัง
ฝีมือป่ะ
ย่านบ่ละ ตัดแบบบ่มืออาชีพมานะ
เหรอเป็นไม่
อืม
ค่อยเป็นทนายได้ค่อยไปได้เป็นคนเก็บเห็ดได้ โอ้ยตัวนี้เยอะมากเลยครับหนึ่ง สอง นี่ดอกแฝดก็มีนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
โอ
เก้าโอ้รอบนี้เก้าอันเลยนะครับ
้
รอบนี้เก้าอันเลยให้ตัดยังไงนะ
อาพ่อใหญ่ตัด
ปั๊บ ปั๊บ
พี่พี่สาวเรียนไม่น่ากลับไปเลยเนาะ
โอ้ย <laughs> เดินไม่ได้หรอก
ลากพี่สาวเรียนมาเก็บเห็ด แกแกเดินช้าเนาะ
เดินไม่ได้หรอกเพราะว่า แกเดินช้าเรา เราโอ้ยคน
ถ้าถ้าถ้า ถ้าเอามานี่ต้องได้อุ้มกลับแน่นอน
โอกาสที่มันกลับมาเยอะครับ
อู้ เอฟ ซี เราได้เยอะแล้วนะ
ไม่เยอะมากเลย
เอ้ยใกล้จะพอแกงแล้วนะคะ
นะ
เอฟ ซี เราก็เดินกลับไปหารถเราก็กลับบ้านแล้วนะคะ เหลืออีกนิดนึง
นี่เพื่อนมันเขี่ยไปหลบฮู
อันอันนี้นี่ลูกอ่อนนะคะ
้ ลูกออสลูกออสครับนี่ดู
ลูกอ่อนนะคะ
อ้วนมากเลยนี่ลุกเลย อืม
เห็ดหลังม่วง
หลังม่วงนะครับ
ต้องมีอีกแน่นอนพ่อใหญ่เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เขี่ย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 
เคลียร์เคลียร์ดูซิเคลียร์ดูซิพ่อใหญ่
ถ้าเราได้หนึ่งเอาสองได้สองเอาสามครับพวก
ใช่
พวกไม่พอพอดีนะครับ
เราโลภอะ
หมดละ หมดแล้วครับ ตัว
เห็ดชนิดนี้อร่อยนะคะ
เห็ดแบบนี้สีนี้จะอร่อยกว่าเพื่อนเลยนะครับ
ก็แบบว่า เป็นตาแซ่บ
มันจะหอมหวาน อู้ดิ นี่เคลียร์ไป เวลาเวลาเห็นใบมันขยุกขยุกนี้เราก็เคลียร์ดูนะครับ ไหนล่ะ
อย่าทำมันจะหักโอ้
โอ้นี่ไงอู้
พ่อใหญ่
อู้นี่นี่อาจจะใช่ก็ได้นะนี่นี่นี่
ไปดูไปดูซิพ่อใหญ่ไปดูซิ
เดี๋ยวดูดูดูกันดูกัน
ใช่ไหมเห็ดอร่อยใช่เห็ดอร่อยไหม
โอ้ตอนนี้มันต้องมีการ
เราไม่ต้องกลับบ้าน
มืดมืดในป่าแน่นอนครับตอนนี้
เดี๋ยววันนี้จะได้
มืดในป่าแน่นอนครับโอ้ บาดแบบสวยเลยนะครับอู้ยังอ่อนเลยดูขามัน
ว้าวสวย ตัดตัดตัด
ดูขามันอุ้ย
ตัด
ตัดว่าเสียดายมัน
เอา เอาไม่ตัดก็ได้เพราะใหญ่ไม่ถนัดเดี๋ยวออกหมดโอ้
ว้าย ออกเป็นครึ่งหนึ่งอู้แบบสวยเลยครับตัวนี้
ว่าแล้วเชียว ลองเปิดดูดิพ่อใหญ่ใช่ไหม
ตัวนี้มีไหม อู้นี่ไง
อุ้ยสุดยอดเลย เอฟ ซี ด
อยู่ในอยู่ในรูครับอยู่ในรู
ู เบบีเขา
เวบีนี่
อร่อยมากเลยนะคะ
อู้มีมีสองนี่มีอู้นี่ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
มีตัวหนึ่งด้วยนี่
สองอันสองอันพ่อใหญ่
อู้อยู่ลึกมากเลย อู้
อันนี้ถ้าเจอแมงป่องก็จบข่าวกันตรงนี้นะคะคืนนี้มีคนได้ร้องไห้แน่นอน
อู้ ย อุ้ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์พ่อใหญ่
เฮ้ยเราต้องเขี่ยแล้วเว้ยแบบนี้ หายากนะครับเห็นไหมนี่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 
นี่นี่น่าจะอยู่ในนี้แหละนี่ไงนี่ไงจริงด้วยจริงด้วย
นี่ไงนี่ อู้นี่ไงสองเลย
โอ้ สองสามเลย
อุ้ย ดูกับพี่น้องโอ้ ไอ้เมงเกิบมึงมาดูดิแบบสวยเลยนี่
เนี่ยแล้วก็จะชวนหลังบ้านกลับอย่างเดียวหลังบ้านว่ามันน่าจะมี
อืม โอ้โหแบบโคตรสวยเลยครับ
นะเอฟ ซี ผู้ใหญ่บอกกลับกลับกลับหลัง
เห็ดแบบนี้นี่มันหายากนะครับปกติ
ตรงนั้นพ่อใหญ่หลังบ้านว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน่ะใช่ใช่
นี่เหรอ ไม่ใช่หรอก
ใช่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยใช่จริงๆอู้
นี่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 
นี่ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย อู้ดอกใหญ่มากกว่าตัวนั้นเลยนี่ดูครับดู
อู้สวยจัง
อู้ย
ต้องมีอีกต้องมีอีกแน่นอน
โอ้ไม่ได้กลับบ้านแน่นอนครับวันนี้ เราต้องหาแล้วครับ
ถ้าพ่อใหญ่ไม่ได้ไลฟ์เย็นนี้ เอฟ ซี อย่าแปลกใจนะคะ
เพราะเรากลับบ้านด้วย
เก็บเห็ด
โอ้ยได้ตรงนี้เยอะเนาะ เขียวไปหมดเลย
โอ้มันต้องมีอีกแน่นอนเลยพ่อใหญ่หาหาหา
โอ้ลูกมันแม่นี่ลูกมัน ลูกมันล้มตรงนี้นี่นี่นี่ดู
โอ้ย
เกี่ยวได้ลูกมัน
สมงามเถอะพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดกล่องหากันเด้อโอ้ย เอฟ ซี ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอ ดูค่ะ <laughs> สงสัยนี่โอ้ยงามหลายงามหลาย เอฟ ซี ไปนะคะลองเขี่ยกันไปนะคะ
มันไม่ได้กลับบ้านแน่นอนเลย
ที่จะกลับบ้านแน่นอนพ่อใหญ่บอก นี่ลูกอ่อนมันลูกอ่อนมันที่มันแบบว่าฝ่อแล้วนะคะมัน มันขึ้นไม่ได้เห็นนี่ไงนี่ไง เอฟ ซี จ๋าดู นี่ เอฟซี
เบบีอะไรนะ
เดี๋ยวบีไปอันนี้
เบบีไมอามี่เลย เบบีไมอามี่นะครับตอนนี้
เดี๋ยวก็งานงอกงานงอก
งานก็จะงอกด้วยนะครับ ก็อาจจะโดน โอ้นี่ไง มันตัวนี้มันเบบีมากเกินนะเนี่ยเนี่ย ขนาดนี้ก็เอานะครับโอ้ยดู โอ้ยเนาะ
นี่ล้มแล้วนะคะ เอฟซี
โอ้ยเจออีกแล้วสองดอก
โอ้ยดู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 
เล็กๆนะ เอาเลยเอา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 ครับเอา ก็เห็นแล้วต้องเอานะครับ
เหยียบแล้วไง
ตัวนี้ ราคาแพงนะครับตัวนี้
เอาเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซีเขี่ยก่อนนะ
ตัวนี้ราคาแพง เราพูดถึงราคาไว้ก่อน เป็นข้ออ้างให้เราเก็บมัน แม้มันจะเด็กๆเบบีก็เอานะครับ ถ้าเราไม่เก็บพรุ่งนี้มะรืนนี้มันจะออกแบบบาน
ไม่หรอกมันไม่ได้ออกหรอกพ่อใหญ่
บิ๊กกลึบเลย
เพราะว่าเขาก็จะมาเจอที่ไง
ก็จำไม่เจอเดี๋ยว
ใช่ โอ้ยพ่อใหญ่เหยียบแปดเล็ดแปดเลย
ถ้าเราเจอแล้วเขาต้อง เนาะ
ถ้าไม่พ่อใหญ่ก็เป็นชาวบ้านเหยียบ
ตัวตีนข้ามอีแหละ
น่าจะใช่เลย
นี่ไงดอกนี่นี่นี่เล็กๆโอ้ย แสดงว่าก็เหยียบเยอะแล้ว ก็ไม่ออกไปเที่ยวนะ มันต้องโดนเหยียบเป็นของธรรมดาก็
งัดออกไปพ่อใหญ่งัดออกไป
เห็นไหม
มันไม่มีอยู่แล้ว เกิดเยอะขนาดนี้ เหยียบให้พังหมดเลย
เพราะว่าครับ เอาเก็บไว้ให้เขาเอาบ้างสิ
<laughs>
เขาจะเอาหมดเลย
ไม่ เอาหมดคนเดียวนั่นละโลภ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ให้เขามาเอาวันหลังบ้างเพราะว่า
นี่ไงนี่ไงพ่อใหญ่
นี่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 ตัวนี้
พ่อใหญ่ อู้
โอ้นี่ตัวนี้หักเลย
นี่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 พ่อใหญ่พ่อใหญ่เหยียบเอฟ
ตัวนี้แตกเลยแตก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 
ซี พ่อใหญ่เหยียบพ่อใหญ่นี่ใส่แย่มากเลย
โอ
เหยียบ้
ดู
อ่ะ นี่ใช่หมดเลยด้วยนั่น
ตัวนี้ต้องมีแน่นอนดู
นี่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 เดี๋ยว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 
ดูสองอัน แบบสวยเลยเนี่ย
เอฟ ซี ดูค่ะ
ดู นี่แบบสวยเลยนี่สองอันเนี่ย
โอ้
นี่อู้หลงเสียงนางแล้วครับ
<laughs> นี่นี่มันต้องมีแน่นอนเลยพ่อใหญ่
เอาอีกละ
มา
จริงว่ะ
มีมีมันต้องมีแน่นอน
โอ้แถวนี้มันยังออกมาอีกครับ มันจะให้เรากลับบ้านไหมเนี่ย
ไม่ต้องกลับ
อ้วนมากเลยนี่ พอละมั้งมันมืดแล้วเด้อออกจากป่าไม่ได้แล้วทีนี้ อุ้ย
เอฟ ซี ไม่ได้
นี่มันดำมากเลยนะครับนี่ตัวมีกี่แร่นะ
ไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับหรอกบ้านอะ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันดำเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดถ่าน เอฟ ซี
ที่เห็ดถ่านนะครับนี่เห็ดถ่านจะไม่อร่อยเท่าตัวเมื่อกี้นะแต่ว่า
ถ้าเป็นหนุ่มๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ
ก็ใช้ได้นี่สองครับนี่นี่นี่
ดูดูค่ะเอฟ ซีจ๋า
ตัวนี้ที่คนเหยียบไปซีกหนึ่งครับ
นี่นี่
เวลาเราโดนมันจะสีออกสีดำอย่างนี้นะครับเหมือนถ่าน
นี่ นี่
อืม
เอฟ ซี มันเกิดตรงถนนเลยนะคะนี่
อืม นี่ถนนเลยนะครับ
ที่ถนนเลยนะคะนี่นี่
คนก็เหยียบมันเนาะ
เดี๋ยวมันจะมีอีกอยู่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว หาก่อนนะคะ
ก็ดูหน้านี่คือประมาณรอบหน้านี่จะเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่ารอบนี้มันเป็นเห็ดผึ้งมากกว่าเนาะ เห็ดนี่ผึ้งผึ้งออกนะครับ เมื่อกี้เจอเจอสีชมพูอันนี้เจอสีดำอืม
นี่เจอสีดำ
โอ้โอเคนะ
อันนี้เราก็ จะกลับกันแล้วนะคะ เอฟ ซี เดินทางก็จะถึง ปากถนนตรงที่เราจอดรถไว้แล้วนะคะ
ปากซอยเรียกปากซอย
ปากซอย
ปากซอยเดิมนะครับ
นี่นะคะ เอฟ ซี ได้เยอะมากค่ะ เอฟ ซี จ๋า
ดู
ดู
บึกเงยได้ประมาณห้าถ้วยนะครับ
<laughs> ได้แบบว่าเกินความคาดหมายเรานะคะ เอฟ ซี ค่ะ
ปกติก็ว่าจะเอาสักสองถ้วยนะครับ
วันนี้ก็
ได้เยอะมากเลยโอ้ยนี่นี่เห็ดอะไร
ขอ เอฟซีพ่อใหญ่เจอเห็ดอีกแล้ว
กินได้ไหมนี่ อะไรนี่
เห็ดกินไม่ได้นะคะอันนี้
เออกินไม่ได้ปะ อู้สองดอกนี่ไง
ขอบ <laughs> ขอบคุณผืนป่า
โอ้ยนี่ไง ปั๊บปั๊บ โอ้กินไม่ได้นะครับ
ขอบคุณผืนป่า ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่ อ่าทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชาวบ้านได้ได้เห็ดเนาะ
ทำให้มันมีเหตุเกิดขึ้นมานะคะ ขอบคุณ อ่า เจ้าปู่ที่ปกป้องคุ้มครองผืนป่าสงวนแห่งนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะ ต้องขอบคุณพ่อใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้พ่อใหญ่พามา ตอนแรกพ่อใหญ่จะให้หลังบ้านมาคนเดียว
ปกติไม่มานะครับเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าอยากทำคลิป
แต่ว่าก็พ่อใหญ่
แต่ไม่ทำนะครับ
พ่อใหญ่เป็นห่วงหลังบ้านนะคะ ว่ามามาได้ไงคนเดียวในป่าก็เลยแบบ อืม มาเป็นเพื่อนนะคะ ก็
วันนี้ยังยังไม่พร้อมจะสละเรือนะครับ
<laughs>
จะเอาไว้ให้
เอาไปหุงข้าวให้กินใช่ไหม
เอาไว้มียานอย่างนี้หน่อย
<laughs>
เหมือนใครบางคนยนยาน กดแค่กดยนยานกดนานๆนะครับ
สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
เอาเวลายาวเนี่ย
เราไปถึงรถมอเตอร์ไซค์เราตรงนั้นนะคะ เอฟ ซี เนี่ยมองเห็นแล้วเนี่ยอยู่ตรงปากทางเนี่ยนะคะ
โอเค
เราจะขับขับขับรถจากนี่ถึงบ้านเรากี่กิโลพ่อใหญ่ฮะ
บ๊ายบาย หกกิโล
ประมาณหกกิโลก็ถึงบ้านเรานะคะเอฟ
ครับผม
ซี สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ